ทะลุ 82 ล้านพร้อมบวชพร้อมถามชื่นใจไหมครับ เปิดบ้านโตโน่ ภาคิน หลังคบณิชา ณัฏฐณิชาถูกมองว่าพามาลำบาก สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วสำหรับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน คาวิไลศักดิ์ว่ายน้ำข้ามโขงทางเพจเก็บรักได้ออกมาอัปเดตตัวเลขจากเว็บเทใจโดยระบุว่า ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์จากน้ำใจของทุกคนขณะนี้ ปิดรับบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งยอดบริจาคหน้าเว็บไซต์เทใจอยู่ที่ 82,924,464 บาท แต่เรายังมียอดจากทางฝั่งลาวมาสมทบด้วยอีก ซึ่งทางเทใจจะสรุปยอดที่แน่นอนประมาณ 15 วันต่อจากนี้ครับ ขอบคุณน้ำใจจากทุกๆคนที่มีให้กับนครพนมและท่าแขกและทุกคนสามารถติดตามอัปเดตได้เรื่อยๆที่เพจ FB เก็บรัก หรือ IG @mutono29 นะครับ เก็บรัก One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ โดยก่อนหน้านี้ทางโตโน่ ภาคินก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกธารน้ำใจจากทุกคน และเผยว่าจะมีการแจ้งรายละเอียดการจัดสรรเงินโครงการอย่างโปร่งใส โดยทีมงานร่วมกับโรงพยาบาลทั้งสองแห่งอีกทั้งยังมีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อตอบแทนน้ำใจของทุกคนในช่วงต้นปีหน้าอีกด้วย การตัดสินใจนี้ขอมอบให้ทุกความรักที่พวกเรามีต่อกันระหว่างไทยลาวนะครับ ผมขอตอบแทนน้ำใจของทุกคนรวมถึงองค์พ่อพญาศรีสัตตนาคราชและพญานาคทุกองค์ด้วยการบวชให้นะครับ ได้ปรึกษากับพระครูแล้วตั้งใจว่าจะบวชที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตามความเชื่อตามหน้าที่ ตามประเพณีของผู้ชายไทย อย่างผมด้วยความเต็มใจของตัวกับผมเอง เป็นการตอบแทนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วย แต่คงจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะ เพราะต้องทำงานของปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตที่รับไว้แล้วให้เสร็จสิ้นก่อน รวมถึงการประชุมโรงพยาบาลทั้งสองฝั่ง โลกโซเชียลได้เผยแพร่คลิปโตโน่ได้พาหวานใจณิชา ณัฏฐณิชาไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมีช่วงหนึ่งโตโน่ได้ถามณิชาว่าอายไหมเป็นคนที่คุยกับพี่อยู่ อายไหมที่แบบคนที่เราคุยอยู่ต้องมากินบุฟเฟ่ต์เปิดรับบริจาค ซึ่งณิชาก็ได้ตอบกลับทันทีว่าอายอะไร อะไรเราช่วยเขาได้เราก็ทำ เราไม่ได้บังคับให้ใครต้องทำอะไร ช่วยได้แบบไหนเราก็ช่วย ท่ามกลางชาวเน็ตที่ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิเป็นเราเราก็ไม่อาย แต่แค่เป็นห่วงมากกว่ายิ่งช่วงน้ำแรงด้วย น้องให้กำลังใจและตอบดีมาก ณิชาน่ารักมาก เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทำสิ่งดีๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ